สารปกติแล้วจะไม่ค่อยชอบพูดประวัติให้ใครฟังนะแต่ว่าพี่น้องป้องไปเรียกร้องกันมาเสียเหลือเกินว่าปู่นาคทำประวัติลง YouTube หน่อย เอาตอนไหนเอาตอนที่จากปู่นาคมาอยู่ใหม่ๆนะปู่เขาจะเฮ็ดเป็น EP เด้อเพราะว่ามันอาจยาวบ่ได้ลูกปู่อาจจะทำเป็น EP 1 EP 2 EP 3อย่างก็แล้วแต่เดี๋ยวสิให้หนุ่มเกษมชัยใจเกินร้อยเป็นผู้ไปตัดไปต่อให้เนาะเพราะฉะนั้นตลอดถึงลูกศิษย์ลูกหาผู้รับชมอยู่ทั้งช่องต่างๆก็ได้นะอ่ะตั้งใจฟังนะก่อนที่สิมาเป็นปู่นาคชีวิตของปู่นาคนี่คือนายเทพชัยยาประพฤติธรรมครับซึ่งเป็นนักร้องนักแสดงเป็นหัวหน้าวงดนตรีชัยยามิวสิกครับอยู่ที่อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีตอนนั้นใส่ชื่อบันทึกแผ่นเสียงว่าชัยยาชัยวุฒินะเป็นเจ้าของวงดนตรีชื่อว่าชัยยามิวสิกแต่ว่าปู่เป็นคนที่มักสวดมนต์ไหว้พระประพฤติปฏิบัติธรรมถ้าวันพระปู่จะไม่ฉันเนื้อจะฉันเจนะเป็นมาจังซี่ตลอดปู่ได้รับธรรมมาตั้งแต่ตอนเป็นเณรตลอดถึงได้ไปบวชเป็นพระนะก็ประพฤติปฏิบัติแนวทางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาโดยตลอดก็ได้เข้าไปรับราชการทหารนะทหารอากาศสังกัดกองบิน 23 จังหวัดอุดรธานีเป็นเวลาอยู่ 2 ปี นอกจากนั้นก็ออกมามีครอบมีครัวได้มาเป็นอาจารย์นักดนตรีได้มาเป็นนักร้องได้มาเป็นหมอลำได้เป็นพระเอกหมอลำนะอันนี้ปู่สิขอพันไปบ่ขอหามาเอาตอนไหนตอนที่ปู่นาคลงมาอยู่น้ำปู่เมื่อนั้นมันเป็นวันพระเป็นวันพระใหญ่ซึ่งปู่กับฉันเจเนาะเป็นวันพระใหญ่แล้วก็นั่งสวดมนต์ไหว้พระภาวนาของปู่อยู่ในขณะที่ปู่นั่งสวดมนต์ภาวนาไหว้พระอยู่หันปู่ก็เป็นคนชอบนั่งสมาธินะพอปู่นั่งสมาธิไปแล้วอยู่ในสมาธิของปู่นั่นนะคือปู่หลับคาหันเพราะว่าปู่หลับคาเสร็จแล้วปุ๊บมันก็เลยเกิดนิมิตเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาว่าในระหว่างที่ปู่หลับอยู่ในสมาธิเนี่ยหรือว่าอย่างนี้จิตปู่ได้ออกไปเที่ยวบังเอิญว่าปู่นาคไปเห็นปู่นาคคำว่าปู่นาคณสถานที่ตรงนี้คือปู่เห็นนั่นเป็นงูบักใหญ่เด้อปู่เห็นนั่นเป็นงูบักใหญ่นะงูโตบักใหญ่มากึ่งตาใส่ปู่พอมากึ่งตาใส่ปู่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนับจากวันนั้นเป็นต้นมาชีวิตของนายเทพชัยยาเพิ่นเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเปลี่ยนไปเป็นจังได คือปู่สิมักปวดหัว มักไม่สบาย มักชอบพูดที่ไม่ใช่ภาษาคน เป็นภาษาคันว่าสมมติว่าเป็นภาษาเทพภาษาธรรมเนาะ ปู่เว้าไปแต่ว่าปู่ยังมีสติดิลูก ปู่ยังมีสติอยู่ นะปู่ยังมีสติ ปู่ก็ได้เอามืองุ้มปากกล้วยเอ๊ะกูพูดอะไรออกไปกล้วยยังออกไป นะซึ่งตอนนั้นก็มีหลานน้อยอยู่ผู้หนึ่ง ชื่อว่าน้องเจ้าเป็นคนที่คอยพูดกันเด็กน้อยๆเนาะบอกกันรู้เรื่องบอกภาษานี่แหละแต่ว่าลูกกันเนี่ยสีว่ามันว่าบักซักกี้โดย <laughs> ก็เลยถามมันว่าชื่อว่าซักกี้โดยนี่มันหมายความว่าจังไหน ซักกี้โดยนี่เพิ่นว่ามันว่าลูกเทวดานะ เป็นลูกเทวดา ปู่ก็เลย นับตั้งแต่เมื่อนั้นมาเป็นต้นมาปู่บ่ยอมรับเด้ ปู่ไม่เคยยอมรับเพราะว่าปู่นับถือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เดียวเท่านั้น นับจากเมื่อนั้นมาเป็นต้นมาปู่เป็นบ้าไป เป็นบ้าแบบไหน นอนอยู่นะเมื่อคืนนี่ก็ละเมอไปทั่วทิพย์ทั่วแดนออกจากเงื่อนจากซ่านเลือไปคืองู นะปู่ไปนอนอยู่น้ำปลาซ่าไปนอนอยู่น้ำร่องน้ำบ่แม่นปู่ไปผู้เดียวเด้ปู่เห็นงูตัวบักใหญ่พาปู่ไป นะลอยข้ามน้ำบึงคำศรี ลอยข้ามน้ำบึงคำศรีแล้วบัดนี้ก็ไปนอนอยู่ใต้เงาไผ่ ไปไต่อยู่น้ำร่องมันเป็นสารพัดอย่างที่ผู้จะไปจนปู่ปวดหัวตัวดำคล้ำเครียด นะเฮ็ดจังไหนไปหาหมอหมอก็บ่เซาไปหาหมอทั่วเมืองอุดรธานีหมอเอกอุดรจะผ่าตัด นะที่ศีรษะว่ามันเป็นหยังคือปวดแต่ปู่ก็ไปเจาะสันหลังมาแล้วเฮ็ดหยังบ่แล้วเบิดทุกอย่างสุแนวที่จะรักษาแล้ว นะ รู้แต่ว่าปู่ยังฝืน จนแม้กระทั่งวันหนึ่งได้มาเจอผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นแม่ยิ่ง นะเพิ่นฉันเจเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยปู่นาคมาอยู่ด้วยเนี่ย กับพระแม่โพธิสัตว์กวนอิมเพราะว่าปู่นับถือพระแม่โพธิสัตว์กวนอิม นะว่าจะเอายังไงเนี่ยถ้าไม่ทำก็จะป่วยไม่สบายนะ ก็แม่นอีหลีก็เลยตัดสินใจว่า รับซะเมื่อนั้นก็เลยตัดสินใจกลับมาเฮือน มาสวดมนต์ไหว้พระและแต่งขันธ์ห้าขึ้นรับ มันเหมือนมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นภายในชีวิตของปู่นาค ปู่นาคเคยปวดหัว ก็เศร้าปวดโดยกระทันหัน เศร้าปวดเบิดสู่อย่างสู่แนว แต่ว่าก็ยังคงร้องรำทำเพลงอยู่เด้ ตอนนั้นเพิ่นมาอยู่ใหม่ๆยังรับงานแสดงยังรับงานร้องเพลงอยู่แต่มันก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นว่า ก่อนที่ปู่จะขึ้นเวทีทุกครั้ง ปู่จะต้องปวดขา เพื่อเหมือนท่านไม่ปู่ขึ้นไปบนเวที ปู่จะต้องปวดขาอยู่สั้นตลอด ฝืนขึ้นไปร้องเพลงให้ข้าเจ้า จนครั้งสุดท้าย ล้มกลางเวที อยู่ที่อำเภอไชยวาน ล้มกลางเวที ปวดหัวเจ็บท้องหลาย ทำการแสดงไม่ได้ แกก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาเขาร้องเขาล่ำไปแต่ว่าปู่ทำไม่ได้ พอลงจากเวทีมาแล้ว มันเศร้า แต่สิขึ้นเวทีเป็น ก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยคือแม่นกูนี่บ่รับเอาเพิ่นบ่เอาเพิ่นมาอยู่นำแล้วเนี่ยรับเอาเพิ่นแล้วแต่ว่ากูบ่ปฏิบัติแนวทางให้เพิ่นบอกเป็นจังได ก็เลยนั่งสมาธินะก็เลยนั่งสมาธิพอนั่งสมาธิแล้วก็เลยถามเพิ่นก็เลยว่ากูสิให้มึงเศร้า ระหว่าง คนมากราบมึงกับมึงไปกราบคนมึงสิเอาอันไหน ปู่นาคก็เลยว่าห้วยพ่อเอ้ยลูกก็ร้องล่ำทำเพลงมานี่ตั้งแต่มือเกิดพุ่นนี้จนฮอดเดี๋ยวนี้นี่ก็บ่เห็นว่ามันมีอีหยังดีขึ้น ก็ดีดังอยู่ดอกดังได้ชั่วว่างกลางเข้าคือจังงูแลบลิ้น นะแต่ว่ามันบ่คงทนนั่นละ กูอยากให้มึงสวงมึงเศร้าให้มึงมาประพฤติปฏิบัติธรรมมาดีๆมึงสิเฮ็ดให้กูได้บ่ ปู่นาคก็เลยว่าตัดสินใจอยู่โดนเติบได้เป็นเดือนดูเด้บ่แม่นธรรมดาเด้ ตัดสินใจเพราะว่ายังไปร้องไปรำแต่ก็เป็นคือเก่าอยู่ตลอดนะ สุดท้ายแล้วมีแต่เรื่องแต่ราว นะมีแต่เรื่องแต่ราวเรื่องว่ามันจะน่าเกิดขึ้นก็น่าเกิดขึ้น นะคือปู่ไปร้องไปรำนี่แหละ นะเกิดการตีกัน ไทบ้านลุ่มตีปู่ผู้เดียวก็ย้อนว่าผิดใจบ่รู้สาเหตุอีหยังคือกัน นะจนปู่ได้เข้าโรงพยาบาลพุ่นละนะ ก็เลยมาตัดสินใจว่าคันกูเป็นจังซี่สิกินเหล้าเมายาเป็นจังซี่ตลอดสิมาร้องมาลำเป็นจังซี่ตลอดก็ยังสิเป็นคือเก่าอยู่ ตัดสินใจมื้อนั้นวันพระก็เลยแต่งขันห้า ขันแปดขึ้นกราบพ่อเพิ่นอยู่เทิงหิ้งพระก็เลยว่า ปู่นาคเอ้ย คันสิมาอยู่นำผู้ขาอีหลี คันสิให้ลูกเศร้าร้องเศร้าลำอีหลีแล้ว ขอให้ลูกให้เต้าเนี่ย ห่างมีดีได้เด้ บ่ให้ตกยากฟากหญ้าเด้ บ่ให้เฮ็ดหยังเด้ คันเฮ็ดได้อีหลีแล้วผู้ขาสิยอมรับและประพฤติปฏิบัติธรรมให้เบิดสู่อย่างสู่แนว ก็เลยวางสิก็ฟังมาซะก่อนนี่บัดเนี่ยสุดท้ายแล้วคนนับมือลังขึ้นเฮือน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  นะเขาเจ้ามาดูดวง มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ปรากฏว่า ปู่นาคไม่เคยรู้ก็ได้สิ่งที่รับรู้ ของเขาเสียเขาหายอยู่ใส่ปู่กับพระไปซอกเห็น นะคนก็เลยเต็มเฮือนเต็มสั้น <coughs> ประพฤติปฏิบัติธรรมเลยตัดสินใจแล้วว่าเอ้าถ้ามันเป็นอย่างซี่แล้ว ปักธูปกลางแจ้ง16 ดอก บอกอาณาจักรต่างๆบอกจักรวาลว่าสาธุเด้อผู้ข้านายเทพชัยยาประพฤติธรรมนับจากวันนี้เป็นต้นไป สิขอประพฤติปฏิบัติธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ในศีลในธรรมศีลหาขอบ่ให้ลดแฮกบาทสิบ่กินเหล้าสิบ่เมาเบียร์ของมึนเมาสิ่งผิดกฎหมายต่างๆแต่ถ้าลูกเฮ็ดได้แล้วให้หุ่งเฮืองเหลื่อมแต่ถ้าลูกทำบ่ได้แล้วขอให้เราที่ลูกกินลงไปให้เป็นยาพิษ เบียร์กินลงไปก็ขอให้เป็นน้ำพิษสิ่งเสพติดต่างๆที่มันบ่ดีที่ลูกเฮ็ดทำไปขอให้เป็นยาพิษขอให้เป็นสิ่งพิษมาทำลายชีวิตผู้ขาภายในบัดดล ปักธูปให้กลางแจ้งปั๊บ นับจากวันนั้นชีวิตของปู่นาคเปลี่ยนไป หุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมมีคนมากราบมีคนมาไหว้ มีคนมากราบมีคนมาไหว้ปู่ก็เลยตัดสินใจว่าถ้าเฮาสิประพฤติปฏิบัติธรรมอีกแล้วจงหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะเพิ่นก็เลยลงมาบอกว่าให้เจ้าเดินทางไปทางทิศตะวันออกจะไปทางจังหวัดสกลนครเด้อ เจ้าสิได้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้า ผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้เจ้าตั้งแต่ชาติที่แล้ว ปู่ก็นั่งฟังมาเรื่อยๆเด้ปู่ก็นั่งเมืองเลยว่าสิเฮ็ดจังได๋เฮาก็บ่มีช่องทางว่าสิไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะปู่ก็นั่งประพฤติปฏิบัติธรรมแต่ลูกศิษย์ลูกหากะ เต็มเฮือนเต็มซ่านก็เริ่มมาเรื่อยๆก็เริ่มมาเรื่อยๆนะ จนมื้อนึง พระน้องฮักนี่แหละเพิ่นพากันธุดงค์มาทางไหนบุ นะกับพระอาจารย์หลายท่าน5รูปด้วยกัน มาอยู่วัด ป่าบ้านโคกกลางนี่แหละนะอำเภอศรีธาตุนี่แหละ ซึ่งตอนนั้นก็มีห่วมเขยกันมีแม่ป่าว่า ปู่นาคเอ้ยบ่มาเบิงบ่ ข้าเจ้าพระธุดงค์มาเดินทางสิมาสร้างวัดสร้างว่ากับฤาษีอยู่เนี่ยข้าเจ้าคือเป็นตาศักดิ์สิทธิ์แท้ ซึ่งปู่นาคปกติแล้วบ่ได้ไปหาผู้ใดง่ายๆ คาดมันจะเป็นสายบุญจองกันเนาะกับพระอาจารย์ดาวขันติธรรมโมเนี่ย นะคาดสิเป็นน้องกันสิเป็นอ้ายกัน ก็เลยตัดสินใจ ไปหาเพิ่นก็ได้ไปร่วมกันสร้าง วัดป่าโนนกลางแสงธรรมมา มื้อหนึ่งเพิ่นก็เลยว่า ปะ สิพาไปหาผู้สองสอดข้าเจ้าเอิ้นผู้สองสอดแบบเมืองลาวเนาะ เอิ้นผู้สองสอดว่าซั่นว่า ก็เลยว่าโอ้ผู้สองสอดไปอยู่ทางไหนเนาะก็เลยพาไปข้าเจ้าเลยพาไปหาแต่ว่าบังเอิญในการไปหาของผู้ข้างนั้นเหมือนข้าเจ้าบ่อยากให้ปู่ไปผู้ที่พาพระอาจารย์หนึ่งไปเนาะปู่จะเรียกว่าพระอาจารย์หนึ่งเนี่ยไม่ใช่พระอาจารย์ดาวนะแต่จะมีพระอาจารย์อีกองค์หนึ่งที่เพิ่นหมายมั่นปั้นมือที่จะให้เป็นเกจิชื่อดัง ของเมืองไทย ปู่ก็ขี่รถน้ำก้นข้าเจ้าพาวกหน้าวกหลังแต่ว่าก็เป็นบุญของปู่เด้น้ำก้นเขาอยู่ตลอดเอาจนสุดท้ายแล้วข้าเจ้าก็เลยตัดสินใจเข้าไปบ้านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่ล่ะ นะไปปู่ก็บ่ได้ขึ้นไปดอก ข้าเจ้าก็ไปทำพิธีกันจะทั้งเฮือน ปู่ก็นั่งเล่นอยู่ตารางเพราะว่าเขาบ่มีส่วนเกี่ยวข้องนะพระเจ้าเนาะ จนพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ทั้งเฮือนเอิ้นลงมาว่า ใครที่อยู่ข้างล่างน่ะขึ้นมาเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วทำไมไม่ขึ้นมากราบมาไหว้เอาล่ะ มารับเอาดวงศีลดวงธรรมที่มาแล้วน่ะจะอยู่ทำไม เพิ่นก็เลยเอิ้นปู่ขึ้นไป พอเอิ้นปู่ขึ้นไปแล้วปุ๊บแม่ปู่ก็เรียนศีลเรียนธรรมปัตตกรแล้วเนาะ ปู่ก็ไปจับคันเขามันก็ไปล้วนเนาะโตโตเตเตหลดนับแต่เมื่อนั้นเพิ่นก็เลยว่า ให้มาเรียนศีลเรียนธรรมในเพิ่นเด้อ วันเข้าพรรษาปีนั้นทั้งปีทุกวันพฤหัสบดีปู่จะต้องนั่งรถขี่รถขับรถเจ้าของจากอำเภอศรีธาตุไปจังหวัดสกลนครทุกวันพฤหัสบดี นะ พอไปเรียนศีลเรียนธรรมแล้วเรียบร้อย นั่นล่ะ ปู่ก็จังค่อยได้เริ่มรู้นะรู้โมรู้คุณบิดามารดามาเต็มที่ เพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ขอจบ EP นี้ไว้ก่อนเด้อหากพี่น้องมักติดตามก็กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ติดตามปู่นาค EP 2ต่อไปขอกราบบุญขอบคุณขอกราบขอบคุณพี่น้องปองป่ายสุบุสุคนครับสาธุ
ต่อเลยบ่ครับ